สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องสไตล์เจ้นงค์ค่ะ เพื่อนๆ มื้อนี้ร่วมเดินทางกับเจ้นงค์อีกนะเพื่อนๆ เนาะ เจ้นงค์สิไปซื้อขนุนให้แม่น้องจัสมินนะคะ เพื่อนๆ เพิ่นอยากกินขนุนนะคะ ไปซื้อให้แน่ อีแม่อยากกินแฮงว่าซั่นว่า สงสารลูกสาวเนาะเพื่อนๆ เนาะ เจ้นงค์ก็เลยจะไปซื้อของให้ลูกเนาะเพื่อนๆ ตามเจ้นงค์มาเลยค่ะ ทางลงแล้วนะคะ ไปด้วยกันเลยนะคะเพื่อนๆ โย อยู่ประมาณนี้เนาะ เส้นทางอำเภอแคนดงนะคะ ออกจากแคนดงไปสตึกนะเพื่อนๆ เนาะ ระยะทางก็ประมาณ 19 กิโลเนาะเพื่อนๆ จากบ้านเจ้นงค์ไปอำเภอสตึกนะคะ ระยะเวลา 19 กิโลนะคะเพื่อนๆ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆ เนาะ ร่วมเดินทางไปกับเจ้นงค์เด้อเพื่อนๆ เด้อ บ้านเจ้นงค์ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถนนฝนตกใหม่นะเพื่อนๆ เนาะ ถนนก็จะชุ่มฉ่ำนะคะ ชุ่มฉ่ำดีมากเลย ถนนก็สะอาดสะอ้าน อันนี้ซ้ายมือสิเป็นธนาคาร ธ.ก.ส. นะเพื่อนๆ เนาะ บ้านเจ้นงค์สิมีแต่แค่แบงก์ ธ.ก.ส. นะคะ ตอนนี้อยู่อำเภอแคนดงนะคะ แต่ว่าตู้ ATM มีหยังสิกะมีทุกธนาคารนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าธนาคารก็มีแค่ธนาคารเพื่อการเกษตรเนาะ ธนาคาร ธ.ก.ส. อันเดียวนะคะเพื่อนๆ เนาะ ออกมานะคะ ค่ะ ร่วมเดินทางกับเจ้นงค์เด้อเพื่อนๆ เด้อ เดี๋ยวเนี่ย อ๋อ สตึก 17 กิโลนะคะเพื่อนๆ จากนี่เห็นไหมคะ ป้ายบอกนะคะ สตึก 17 กิโลนะเพื่อนๆ เนาะ แต่ตามเจ้นงค์ไปฮอดอำเภอสตึกนะคะเพื่อนๆ เดินทางกันต่อเด้อเพื่อนๆ เด้อ เดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพกันเด้อค่ะเพื่อนๆ ตามต่อค่ะเพื่อนๆ เจ้นงค์กำลังขับรถอยู่นะคะ ร่วมเดินทางกับเจ้นงค์เด้อเพื่อนๆ เด้อ ยังไม่ถึงอำเภอสตึกนะคะ ยังไม่ถึงนะคะเพื่อนๆ กำลังมาฮอดบ้าน บ้านอะไรเนาะตรงนี้ บ้านโคกอีเตี้ยบ่คะเอิ้น บ้านโคกอีเตี้ยเนาะเพื่อนๆ เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนที่เพิ่นเฮ็ดเนาะเพื่อนๆ มันก็จะกึกกักกึกกักกึกกักนะคะ ถนนก็จะไม่เรียบเท่าไหร่นะเพื่อนๆ เนาะ จะเป็นกึกกักกึกกักกึกกักเนาะ กระโดกกระเดกนะคะ มื้อนี้เจ้นงค์มากับน้องจัสมินนะคะ จัสมินมาแนะนำตัวหน่อยลูก ไหน จัสมินสวัสดีค่ะ <laughs> ไหนคุณยายจะถาม มาถึงอำเภอสตึกแล้วนะคะ ตามเจ้นงค์ไปเลยค่ะ ว่าขนุนน่ะจะมีอยู่หม่องใดเนาะเพื่อนๆ เนาะ จะมีขายขนุนอยู่ตรงไหนนะคะ น้องพลอยเพิ่นสิได้กินขนุนบ่เนาะเพื่อนๆ เนาะ แต่เจ้นงค์เห็นเขาเจ้าอ่ะ ขายอยู่หม่องต้นฉำฉาใหญ่ๆ เนาะเพื่อนๆ บ่รู้ว่ามื้อนี้เขาสิขายบ่นะคะ ไม่รู้วันนี้น้องพลอยเขาจะมีลาภปากหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ <laughs> ได้กินบ่เนาะ <laughs> ขายอยู่บ่เนาะ กะตั้งอธิษฐานให้เพิ่นขายเนาะเพื่อนๆ เนาะ สงสารลูกเนาะ <laughs> แต่เห็นฮ่มเพิ่นอยู่เด้ค่ะ แต่บ่รู้เพิ่นสิขายบ่เนาะเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวตามไปเบิ่งเนาะเพื่อนๆ เนาะ อันนี้ต้นฉำฉาตัวนี้จะบ่มีคนขายนะคะ ต้นฉำฉาต้นนี้เขาจะวางแค่พวกชุดทหารนะเพื่อนๆ เนาะ ซุ้มทั้งหน้านี่แหละค่ะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิขายบ่เนาะเพื่อนๆ จะลองไปดู ลองไปดูดูนะคะ ว่าจะมีไหมนะคะ ขนุนมีหรือเปล่าอ่ะ เมื่อวานยังเห็นมีขนุนอยู่เลย วันนี้มีหรือเปล่าอ่ะ มีไหมอ่ะ โอ้ย คือสิบ่มี คือมีแต่กล้วย บ่มีขนุนบ่จ้า ขนุนมีไหม
บ่มีจ้ะ
โอ้ย เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในก่อนเด้อ เปล่าเพื่อนๆ ไม่มีเลยวันเนี้ย เมื่อวานยังมีขายอยู่เลย เดี๋ยวไปดูอีกก่อนนะคะ ไปดูอีกก่อนนะคะเพื่อนๆ มีบ่เนาะ ได้กินบ่เนาะมื้อนี้เนาะ ในตลาดมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในตลาดให้ลูกนะเพื่อนๆ เนาะ ฟาวนะคะ เจ้าแรกฟาวแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีเลย ปกติเขาจะขายอยู่ตรงใต้นั่นแหละค่ะ ขายขนุน ขายมะม่วงนะคะ ขายทุกอย่างเลย ไม่มีเลยนะคะ เดี๋ยวที่จอดรถไว้ตรงนี้นะคะ จอดรถไว้ตรงนี้นะคะ มีหรือเปล่าเนาะเจ้านั้นน่ะ ปกติจะมีเด้ มีขนุนมีอะไรขาย โอ้ย พลอยเอ้ย ได้กินบ่เนาะมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวตามต่อนะเพื่อนๆ เนาะ เพื่อนๆ ได้อยู่นะคะ ขนุนนะคะ เป็นบุญปากของนางอยู่นะคะ <laughs> ขนุนพูใหญ่ๆ นะเพื่อนๆ เนาะ ถุงละ 30 บาทนะเพื่อนๆ เจ้นงก็ซื้อให้ลูกสักสี่ถุงเลยนะคะเพื่อนๆ ซื้อให้สี่ถุงเนาะ เพิ่นคือสิอยากคักนะคะ น้องพลอยนะคะ ค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ เนาะ เจ้นงก็จะได้เดินทางกลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ ค่ะ คลิปนี้ EP นี้เจ้นงสิเก็บไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจ้นงนำเด้อค่ะเพื่อนๆ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะเพื่อนๆ เนาะ เจอกันคลิปหน้า EP หน้านะคะ คลิปนี้ EP นี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
เห็น